สนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่ง
กลับกลับมาคุยกันต่อนะครับช่วงที่สามของสนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับก็เป็นประจำทุกวันศุกร์ในช่วงนี้นี่นะครับเป็นช่วงที่เราจะช่วยกันระดมความคิดเห็นเรื่องการปฏิรูปประเทศปฏิรูปบ้านเมืองของเรานะครับ
ครับ อืม
วันนี้มาดูกันครับว่าใน เรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจหลักเครื่องหนึ่งของบ้านเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีมูลค่าปีหนึ่งมหาศาลเลยเนี่ยนะครับ
อืม
และตอนนี้ก็ดูเหมือนกับได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกอะไรด้วยเนี่ยนะครับจะมีแนวทางในการปฏิรูปกันอย่างไรบ้างในมุมมองของคนที่เขาทำการศึกษาตรงนี้กันมานะครับไปคุยกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เทิดชายช่วยบำรุงนะครับคณบดีคณะการจัดการท่องเที่ยวสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าครับในประเด็นเรื่องของการปฏิรูปการท่องเที่ยวกันนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์ครับเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย มันมีประเด็นอะไรที่ถ้าจะมันมีคือมันก็มีหลายเรื่องนะครับเอาหลักๆเนี่ยนะครับถ้าเราจะมองเรื่องของการปฏิรูป เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่มันดีขึ้นและยั่งยืนเนี่ยที่อาจารย์และคณะศึกษากันมาเนี่ยนะครับจะเริ่มต้นมองการตรงจุดไหนอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณเกณฑ์สิทธิ์กับคุณประเมศครับ
ครับ
เมื่อสักครู่โจหัวกัน นิดๆนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์ของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยตอนนี้ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราจะพบว่าสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงการท่องเที่ยวภายในประเทศเนี่ย
ครับ
มักจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงในระดับนานาชาติด้วยแล้วก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่ถ้าตั้งคำถามว่าเราจะต้องการให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยของเราเนี่ยดีขึ้นอย่างไรเราจะต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
นะครับสิ่งแรกเองเนี่ยผู้ประกอบการนะครับก็คงจะต้องมีศักยภาพในการที่จะ ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลง ในขณะเดียวกันเองเนี่ยภาครัฐหรือภาคอื่นๆที่เกี่ยวข้องในหน่วยงานระดับนโยบายนะครับก็คงจะต้องมีการปรับตัวเรื่องนโยบายการบริหารจัดการการขับเคลื่อน นะครับการท่องเที่ยวของประเทศ ทีนี้คำถามถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะต้องเตรียมการหรือต้องปฏิรูปหรือจะต้องมองอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยใหม่ๆอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
สิ่งแรกเลยเนี่ยที่ ผมมองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า เวลาเรามองอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยเนี่ย หลายๆหน่วยงานมักจะมองอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเราเนี่ยเป็นเป็นเหมือนส่วนประกอบ คือไม่ได้มองการท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือการขับเคลื่อนของประเทศที่เป็นหลัก
ครับ
รู้ว่าสำคัญแต่เวลาขับเคลื่อนเนี่ยมักจะไปขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอื่นๆแล้วก็ไปบูรณาการกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยเนี่ยอยากให้มีการเปลี่ยนกระบวนทัศน์การมองการท่องเที่ยวเนี่ย เป็นเหมือนพระรองอ่ะ
เป็นปลายน้ำหรือเปล่าอาจารย์อย่างนั้นพูดงี้ได้ไหมฮะ
อ่าเป็นปลายน้ำผมอยากให้มองเป็นต้นน้ำ
อ่า อืม
แล้วก็มองอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยมาพ่วงกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
อืม
จะได้ขับเคลื่อนไปได้นะครับประการที่หนึ่งคือคงต้องเปลี่ยนวิสัยทัศน์กระบวนทัศน์การมอง
ครับ อืม
อุตสาหกรรมผมเห็นว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะสร้างเงินมหาศาลเลยแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ไปมอง sector อื่นๆพัฒนา
อืม
sector อื่นแล้วก็คิดว่าถ้าพัฒนา sector อื่นๆดีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจะดีเองก็อยากให้เปลี่ยนตรงนี้เป็นสิ่งแรก
ครับ
นะครับ แล้วก็ ประเด็นถัดมาเนี่ยถ้าทุกท่านดูดีๆเนี่ยเราจะพบว่าหลายคนพูดว่าประเทศไทยเนี่ยขายอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยขายเก่งแต่เราขายไม่เป็น
อ่า
นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเขาบอกว่าคนขายเนี่ยก็คือกลไกการขับเคลื่อน
ครับ
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศเนี่ยค่อนข้างอ่อนแอ
ครับ
นะครับเรารู้หมดนะครับว่าทำยังไงให้การท่องเที่ยวอย่างยืน
อืม
เรารู้ว่าตรงไหนจะสร้างรายได้ให้เราเรารู้ว่าวิธีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว
อืม
ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายเราก็จะมาตกม้าตายทุกทีเลยครับว่าแล้วใครจะเป็นคนทำเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกการขับเคลื่อนการบริหารจัดการการท่องเที่ยวเนี่ยต้องต้องมีการเสริมสร้างความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับโครงสร้างการบริหารจัดการเนี่ย ถ้าคุณเจนสิทธิ์กับคุณปรเมศดูเนี่ยเราจะพบว่า
ครับ
<coughs> ประเด็นเรื่องการบริหารจัดการในฝั่งที่เป็น supply เนี่ย เราค่อนข้างจะอ่อนแอ
อืม
อ่อนแอนี่ไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งนะครับ
ครับ
แต่อำนาจเนี่ยมันกระจัดกระจายอยู่ตามหน่วยงานอื่นๆหมดเลยนะครับ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมครับเราจะเห็นว่ามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้ดูแล
ครับ
ครับ
ถ้าเป็นอุทยานแห่งชาติกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติก็จะดูแล ถ้าเป็นโบราณสถานกรมศิลปากรก็ดูแล เพราะฉะนั้นไอ้ตัวสินค้าทางการท่องเที่ยวเนี่ยถูกกระจัดกระจายอยู่หมดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงในการส่งเสริมการท่องเที่ยว
อืม
เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นแรกเลยประเทศจะต้องมองเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งนะครับให้กับ กลไกการขับเคลื่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยระดับชาตินะครับ <coughs> เรามีคณะกรรมการการท่องเที่ยวแห่งชาตินะครับซึ่งเราก็พบว่าคณะกรรมการการท่องเที่ยวแห่งชาติที่มีท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ มีหลายๆหน่วยงานเป็นกรรมการอยู่ในนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้มีบทบาทมากขึ้นในการกำหนดทิศทางของการพัฒนาประเทศนะครับตอนนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างดีขึ้น ประเด็นที่ต้องปฏิรูปอันแรกที่ผมกำลังคุยก็คือว่าเรื่องของกลไกการขับเคลื่อนนะครับ
ครับ
ประเด็นที่สองเนี่ยที่สำคัญมากเลยก็คือตัวฐานทรัพยากรการท่องเที่ยวครับ
อ่า
อันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยส่งเสริมการท่องเที่ยวมาประมาณสักห้าสิบปีแล้วครับ
ครับ
เราก็จะพบว่าเราก็เป็นหญิงสาวที่ค่อนข้างจะสูงวัยแล้วตอนนี้นะครับ
อืม
ครับ
ในขณะที่
อืม
ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเพิ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นสินค้าทางการท่องเที่ยวของเขาเนี่ย ใหม่ๆสดๆทั้งนั้นเลย
อืมของเรานี่เริ่มจะทรุดโทรมไปเยอะแล้วใช่ไหมอาจารย์
แล้ว อ่า ครับเราเพราะเราได้ส่งเสริมมันเยอะมันอาจจะไม่ทรุดโทรมโดยธรรมชาติแต่มัน
ฮะ
เริ่มเป็นสินค้าเก่าที่เรา
อืม
ใช้ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวมานานถ้าเราดูภาพลักษณ์ทางด้านการท่องเที่ยวของเราเราก็จะเป็น beach destination คือเรื่องของหาดทรายชายทะเล
อืม ครับ
พอพม่าเปิดประเทศขึ้นมาหาดทรายเขายังสวยงามเขาเพิ่งเปิดหาดหาดเขาต้องสดกว่าถูกไหมครับ
ฮะ ครับ
ครับ
มาเลเซียเองฟิลิปปินส์เองคืออัตราการแข่งขันรอบข้างเนี่ย
อืม
เขาเริ่มขายทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสดใหม่กว่า เพราะฉะนั้นฐานทรัพยากรของเราเนี่ยประเทศไทยเราคงต้องกลับมาคิดว่าเรามีประสบการณ์การพัฒนาการท่องเที่ยวมาห้าสิบปีเนี่ยสินค้าทางการท่องเที่ยวที่เรานำเสนอเนี่ย ควรเป็นสินค้าที่ต้องใช้ความชำนาญมากขึ้นเราจะได้ไม่ต้องไปแข่งกับข้างๆประเทศเพื่อนบ้านข้างๆนะครับจากงานวิจัยเนี่ยเราก็พบว่า
ฮะ
ประเทศเราเนี่ยมีศักยภาพนะครับเรื่องการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ medical tourism นะครับการท่องเที่ยวแบบสปานะครับมาพักฟื้นดูแลสุขภาพ การท่องเที่ยวด้านอาหารไทยการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับการท่องเที่ยวที่ส่งเสริมการประชุมและการจัดนิทรรศการ
ครับ
หรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวเรือสำราญที่ภูเก็ตนะครับเรามีศักยภาพอย่างสูงแล้วก็
อืม
ที่สำคัญเนี่ยจากแนวโน้มของการพัฒนาการท่องเที่ยวความต้องการของผู้บริโภคในอนาคตเนี่ยเขาต้องการสิ่งอะไรที่มันเป็นของจริงของแท้เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยสำคัญซึ่งการท่องเที่ยวที่ผมพูดเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย
อืม
ต้องการการบริหารจัดการ ต้องการทักษะซึ่งคิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยดำเนินการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมา สี่สิบห้าสิบ ปีเนี่ยน่าจะทำได้นะครับในฐานทรัพยากรตรงนี้ก็น่าจะสามารถแข่งขันได้นะครับแทนที่เราจะแข่งขันกับด้วยสินแข่งขันด้วยสินค้าเดิมๆนะครับอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ ฮะ ฮะ
ทรัพยากรที่เราจะต้องเริ่มดูแลครับ
ครับ อาจารย์ครับ อย่างในในในแง่ของวิธีคิดใหญ่ๆเรื่องการท่องเที่ยวก็คือ มีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะไอ้การท่องเที่ยวแบบที่มันเคยเป็นหรือเป็นอยู่มาเนี่ยมันก็มีมีไม่น้อยที่ผลประโยชน์เนี่ยมันก็ไปตกอยู่กับทุนท่องเที่ยว ใหญ่ๆไม่กี่กลุ่มนะครับอย่างเช่นเรื่อง มันไม่กระจายไปสู่ชุมชนเพียงแต่ว่าชุมชนเป็นเพียงตัวประกอบเล็กๆเท่านั้นเองในการที่จะไปประดับประดาไอ้ความเป็นธรรมชาติความเป็นพื้นบ้านตรงนี้อาจารย์มองอย่างไรครับมีการศึกษาเรื่องเหล่านี้ยังไงบ้างหรือเราจะมีการปรับแนวทางยังไงเพื่อให้คำว่าธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยมันได้เป็นธุรกิจที่แบบมันเข้าถึงชุมชนจริงๆคนเล็กคนน้อยได้ประโยชน์ด้วยไม่ใช่แค่ธุรกิจท่องเที่ยวใหญ่ๆเท่านั้นเองอาจารย์
ครับประเด็นประเด็นนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่ารายได้ของการท่องเที่ยวมันกระจุกตัวใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับ
ไม่กระจายไปยังชุมชนเนี่ย จากการศึกษานะครับงานวิจัยของคณะพัฒนาการเศรษฐกิจของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าแล้วก็คณะการจัดการการท่องเที่ยวนะครับของนิด้าเองเนี่ย
ครับ
เราทำการศึกษาโครงสร้างรายได้โครงสร้างของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยนะครับว่ารายได้เนี่ยไปกระจุกตัวอยู่ที่ไหน
อืม
ผลการวิจัยล่าสุดเนี่ยบอกว่ารายได้ที่เกิดจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ย ถูกสัดส่วนส่วนใหญ่มากที่สุดแล้วกันนะครับอันดับที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่อุตสาหกรรมที่พักแรม
อืม
นั่นหมายความว่าก็จะไปกระจุกตัวอยู่ที่ภาคเอกชนใช่ไหมครับโดย
ครับ
อืม
ส่วนใหญ่
ครับ
ฮะ
อันดับสองเนี่ยไปอยู่ที่เรื่องของการช้อปปิ้งการจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าต่างๆของที่ระลึก
อืม
แล้วก็อันดับสามเนี่ยจะอยู่เรื่องของอาหารและเครื่องดื่มนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ของประเทศเองเนี่ยถ้าอยากจะกระจายรายได้ไปยังชุมชนนะครับ นั่นหมายความว่าจะต้องสร้างโอกาสในการช้อปปิ้งถูกไหมครับเปิดโอกาสให้ ชุมชนเนี่ยสามารถผลิตสินค้าซึ่ง
อืม
อืม
ผมคิดว่าฐานอันนี้เนี่ยรัฐบาลหลายๆรัฐบาลเองเนี่ยก็ได้ สนับสนุนให้ชุมชนเนี่ยคิดสินค้าทางการท่องเที่ยวคือของที่ระลึกสินค้าโอท็อปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเยอะ
อืม
ครับ
แยะเลย แต่ตอนที่เราพัฒนาโอกาสในด้านการจับจ่ายใช้สอยหรือช้อปปิ้งนั้นเนี่ยเราไม่ค่อยได้มองมุมของตัว demand ว่านักท่องเที่ยวจริงๆเขาต้องการสินค้าของที่ระลึกแบบไหน
ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ รายได้ทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ยกระจายไปยังชุมชนเนี่ยผมคิดว่าด้วยสัดส่วนรายจ่ายที่เป็นอันดับสองเนี่ยนะครับเรื่องของช้อปปิ้งนะครับพูดง่ายๆ อันนี้ครับจะเป็นโอกาสให้ชุมชนได้รับรายได้ด้วยนะครับเพียงแต่ว่า
อืม ครับ
ครับ
จะต้องมีการเสริมสร้างศักยภาพของชุมชนนะให้เห็นพฤติกรรมการบริโภคของนักท่องเที่ยวจะได้ผลิตสินค้าได้ตรงกับความต้องการครับ
อืมครับรายได้หลักของไทยในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวส่วนใหญ่อาจจะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเพราะว่าใช้จ่ายกันเยอะมาอยู่กันหลายวันบางทีอยู่เป็นเดือนๆนะครับแต่ว่าใน
ฮะ
ครับ
มุมของนักท่องเที่ยวคนไทยที่ตอนนี้เนี่ยเทรนด์มันมาเป็นในลักษณะที่ว่าคนไทยไม่เที่ยวเมืองไทยครับอาจารย์คืออยู่เวลาก็ไปกันเกาหลีญี่ปุ่นฮ่องกงสิงคโปร์กันเนี่ยนะครับตอนนี้มันจะมีช่องทางไหนที่เราจะสามารถดึงคนไทยให้กลับมาเที่ยวเมืองไทยได้บ้างครับ
ครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยองค์การการท่องเที่ยวโลกนะครับบอกว่าทุกประเทศเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ย
อืม
ไม่สามารถพึ่งพาการท่องเที่ยวในระดับนานาชาติได้
อืม
ก็คือไม่สามารถคาดหวังว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะมาเที่ยวที่ประเทศเราได้
ครับ
อืม
เนื่องจากมีความผันผวนทางด้านเศรษฐกิจเยอะนะครับองค์การการท่องเที่ยวโลกก็บอกว่าเอ๊ะทุกประเทศควรจะให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวภายในประเทศ
ครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยพอมาดูการท่องเที่ยวภายในประเทศของเรานะครับเราก็พบว่า สินค้าทางด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวหลักๆเนี่ย นะครับก็จะมีราคาแพง แล้วก็ประกอบด้วยบทบาทของอะไรนะครับ low cost airline เวลาเดินทางไปต่างประเทศก็ราคาถูกมากนะครับ
อืมครับ ครับ
อืม
อันนี้เองผมคิดว่าทางหน่วยงานภาครัฐเองก็คงจะต้องหาวิธีการส่งเสริมสนับสนุนซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีการส่งเสริมนะครับว่าถ้าท่องเที่ยวภายในประเทศเองเราสามารถลดอะไรนะครับภาษีได้เรา มีคูปองอะไรแจกแต่สุดท้ายผมคิดว่า สิ่งที่สำคัญเนี่ยคงต้อง สร้างจิตสำนึกให้คนไทยเนี่ยรักประเทศของเรามากขึ้นเพียงแต่ว่าคนไทยของเราอาจจะยังไม่เข้าใจว่ารายได้น้อยที่ท่านเดินทางไปในประเทศจะก่อให้เกิดเงินหมุนเวียนมหาศาล
ครับ
ก็คงต้องต้องกระตุ้นให้เห็นความสำคัญแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวประเทศของเราเองคงจะต้องบอกคนไทยด้วยว่าของเราที่มีดีเนี่ยมีดีไม่แพ้ต่างประเทศที่มี เพียงแต่ว่าข้อมูลตรงส่วนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ทั่วถึงเพราะประกอบกับค่านิยมแล้วก็พฤติกรรมเนี่ยก็คงอยากเดินทางต่างประเทศมากขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องทำการเปลี่ยน
ครับ
ค่านิยมนะครับในขณะเดียวกันก็ต้องพัฒนาส่วนที่เป็น supply ภายในประเทศด้วยการเดินทางป้ายบอกทาง
อืม
คุณภาพของโรงแรมพฤติกรรมของผู้ประกอบการที่ต้องเห็นคนไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวไทยมีความสำคัญเท่าๆกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องมีการปรับภายในประเทศด้วยเช่นกันครับ
ฮะ แล้วอย่างอย่างทิศทางการพัฒนาประเทศล่ะครับมันจะมีผลอะไรต่อเรื่องเอ่อการท่องเที่ยวบ้างหรือเปล่าอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นว่าไม่มีกรณีที่จะต้องตัดสินใจเรื่องโครงการพัฒนาขนาดใหญ่แล้วบังเอิญมันไปกระทบกับ สถานที่ท่องเที่ยวเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นเกาะตะรุเตา อะไรต่างๆทางภาคใต้ซึ่งตอนนี้กำลังมีประเด็นกันอยู่แบบนี้นะครับอันนี้เราควรจะมีแนวทางในการจัดการกับปัญหาเหล่านี้หรือทางเลือกเหล่านี้อย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับอันนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเวลาเราพูดถึงประเด็นด้านการท่องเที่ยวนะครับ ทุกที่ในประเทศไทยไม่จำเป็นต้องเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
อืม
นะครับไม่มีประเทศไหนทั่วโลกนะครับที่ประชาสัมพันธ์ทุกพื้นที่ของประเทศตัวเองเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
อืม
ที่ที่ประกาศเป็นแหล่งท่องเที่ยวคือเป็นที่ที่มีผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมสังคมน้อยที่สุดหรือเป็นที่ที่รัฐเองหรือภาคธุรกิจเอกชนเองสามารถควบคุมผลกระทบได้
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อบางที่อาจจะไม่พร้อมแต่ทางรัฐบาลหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ต้องไปหาอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ พื้นที่บางพื้นที่อาจจะเหมาะสมเป็นพื้นที่อะไรนะครับรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นเขตอนุรักษ์อะไรไปบางพื้นที่ก็โอเคอันนี้อาจจะ เสื่อมโทรมขึ้นมานิดนึงอาจจะเพิ่มเติม infrastructure superstructure เข้าไปในนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกเข้าไปในนั้นก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับเขาก็จะต้องมีกระบวนการการคัดสรรด้วย เมื่อประเมินแล้วว่าถ้าพัฒนาการท่องเที่ยวแล้วมันมีผลกระทบเชิงลบมากกว่าผลกระทบเชิงบวก ก็คงจะไม่พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนั้น
ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์ครับแล้วในประเด็นที่ในเชิงโครงสร้างขององค์กรอย่างเงี้ยฮะก็มีการพูดกันอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงไอ้กระทรวงกีฬากับการท่องเที่ยวมันจะอยู่ด้วยกันดีไหมหรือจะแยกกันไปเป็นต่างหากเลยมันจะเกื้อหนุนกันหรือมันจะไม่เกี่ยวกันในมุมมองของของอาจารย์นี่คิดว่าเรื่องเหล่านี้เราจะทำยังไงกันดีครับจะแยกหรือจะรวมหรืออยู่กันแบบนี้ไปยังไงฮะ
ครับ ครับ ครับเรื่องเรื่องนี้นะครับคือคำถามมักจะมีคนถามว่าเอ๊ะเราต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการบริหารจัดการองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวหรือไม่นะครับ
ครับ
ผมเรียนให้ทุกท่านทราบว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในปัจจุบันนี้เนี่ย ตรงๆนะครับก็จะมีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ
ภายในกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็จะมีทททใช่ไหมครับ
ฮะ
อยู่นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีองค์การบริหารจัดการพื้นที่พิเศษ
อืม
เพื่อการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือที่เรารู้จักกันในนามว่าอพท
ครับ
นะครับหรือเรามีหน่วยงานพิเศษที่เราเรียกว่าสสปน นะครับ
อืม
ฮะ
สสปนเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมเรื่อง
ครับ
การจัดประชุม
เรื่องไมซ์นะครับเรื่องอุตสาหกรรม
ฮะ
<clears throat> การจัดนิทรรศการการประชุมนานาชาติอะไรแบบนี้นะครับแล้วเราก็มีองค์องค์การพิงคนครนะครับที่ดูแลสวนสัตว์เชียงใหม่คร่าวๆเนี่ยเราก็จะพบว่ามีหน่วยงานเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นถามว่าเอ๊ะ
อืม
ซึ่งบางส่วนก็ไปสั่งไปอยู่ under ของสำนักนายกรัฐมนตรีบางส่วนก็อยู่ในส่วนของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาแต่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเองมีกีฬาอยู่ด้วยนะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีกีฬาอยู่ด้วยนะครับในหลายๆประเทศเนี่ยคำว่ากระทรวงที่มีการท่องเที่ยวอยู่เนี่ยมักคำว่าการท่องเที่ยวมักจะไป ผูกร่วมอยู่กับตัวฐานทรัพยากรการท่องเที่ยวเช่นกระทรวงในบางประเทศอาจจะใช้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว นะครับอะไรอย่างเงี้ยแต่ประเทศไทยของเราเนี่ยคือกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาถามว่าผิดไหม ถูกไหมครับกับคำว่าถูกหรือคำว่าผิดแต่ผมมีความรู้สึกว่าแล้วเราบริหารจัดการได้ไหมล่ะถึงแม้มันจะอยู่ด้วยกัน
ครับ อืม ฮะ
ถ้ามองในมุมบวกเนี่ยถ้ามองในมุมบวกนะครับ พฤติกรรมของคนที่จะท่องเที่ยวในอนาคตนะครับ เขาสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น
อืม
อืม
นะครับ โจทย์คือว่า เราจะบูรณาการการท่องเที่ยวกับการกีฬา เพื่อให้เป็นสินค้าทางการท่องเที่ยวได้ไหมล่ะ
อืม
ถูกไหมครับแทนที่เราจะมาบอกว่าเออต้องแยกออกไปหรือจะรวม
ครับ
นะครับ
ฮะ
มันรวมหรือมันจะแยกเนี่ยผมว่าอยู่ที่การบริหารจัดการ นะครับการการแบ่งแบ่งอะไรนะครับหน้าที่ความรับผิดชอบแต่ถามว่ามันควรอยู่ด้วยกันไหม นะครับมันก็ต้องย้อนกลับไปถามว่าเอาแล้วรัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถบูรณาการมันได้ไหมถ้าบูรณาการมันไม่ได้ก็ควรจะต้องแยกออกไปแต่ถ้าบูรณาการได้
อืม
ก็บูรณาการกันแต่ยังไงก็ตามเนี่ยในช่วงช่วงนี้นะครับช่วงปฏิรูปประเทศเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าการที่เราจะมาตั้งคำถามว่าจะรวมหรือจะแยกเนี่ยคงไม่สำคัญเท่างานที่จะต้องทำในส่วนที่ต้องรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเกิดที่กำลังจะมาในอนาคต
ครับ
นะครับคงต้องดูความสำคัญกับความเป็นไปได้ความสำคัญอาจจะความอาจจะสำคัญสูงแต่ความเป็นไปได้ในช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะน้อยแนวคิดที่จะ
อืม
ปรับปรุงโครงสร้างเนี่ย ควรจะทำแน่นอนเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ประเทศกำลัง อะไรนะครับกำลังเริ่มก้าวเดินในมิติใหม่ๆอะไรแบบนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ได้ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รองศาสตราจารย์ดรเทิดชายช่วยบำรุงนะครับคณบดีคณะการจัดการการท่องเที่ยวสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ครับ
รอง
สนามข่าวหนึ่ง